สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บทวิเคราะห์ยูโรที่ว่าปอนด์ที่เราทำความเบียบิตคอยน์ประจำที่ 10 มกราคม 2567 นะครับกับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด Forex FXpfx-Learning มาดูที่ยูโรนะครับ ยูโรนี่ต้องบอกว่าราคาเนี่ยมีการลิงก์ตัวออกข้างนะ แตกจากคล้ายๆกับ sideway up ในกรอบแคบๆนะตรงนี้เนาะ เนี่ยมันก็ low มันยกตัวนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยมองว่าราคานี่มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบที่ 1.09778 ตรงนี้นะครับ และถ้าไม่ผ่านนี่มีโอกาสที่จะกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งที่ 1.08899 นะครับผมตามลำดับเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับยูโรนะครับก็เดี๋ยวต้องลุ้นนะครับถ้าไม่ผ่านตรงนี้ก็ short ได้นะครับ ดูที่ปอนด์นะครับปอนด์เนี่ยผมได้ขีดเส้นไว้แล้วนะครับว่า ราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับที่ 1.26726 เนี่ยก็จะลงมาข้างล่างแต่ราคามันไม่หลุดนะครับพอราคาไม่หลุดเนี่ยมันขึ้นไปทดสอบที่ข้างบนนี้นะครับ ทดสอบที่ข้างบนนี้แล้วก็ราคาเริ่มกลับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็ต้องลุ้นที่ราคา 1.26905 นะครับถ้าไม่ผ่านที่ 905 เนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดลงต่อได้ นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ดูที่ทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยต้องบอกว่า <coughs> ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ สามารถที่จะดีดตัวขึ้นไปได้นะครับ แต่ก็มีโอกาสนะที่ราคาจะ หลุดแนวรับที่ 212021 ได้นะ ข้างล่างนี้นะถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับที่ 2021 เนี่ย มีโอกาสที่จะลงต่อมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวต้อง ดูก่อนนะว่าราคาจะ สามารถไปต่อได้ไหมถ้าไปต่อได้ก็ไปที่ 2047 นะครับถ้าไม่ผ่านก็จะลงมานะครับ หลุด 2021 เนี่ยก็ ชะลอ ถ้าก็ไม่ต้องซื้อครับก็คือ short ได้เลยนะครับผม ดูที่ Bitcoin นะ Bitcoin เนี่ยจะเห็นว่าราคาเนี่ย มันขึ้นมาตรงนี้นะ เบรกที่ 44440 นะครับ 44440 โอเค ก็ขึ้นมาที่ 47,339 สังเกตว่าราคาขึ้นไปทำไฮแถว ตรงบริเวณ 48,000 นะ 47,000 47,831 นะครับเข้าใกล้ที่ 48,000 เนี่ย ก็เริ่มมีแรงเทขายแล้วนะผมก็เลยมองว่า ตรงนี้อาจจะ ไม่ค่อยดีนะครับอาจจะไม่ค่อยดีแล้ว ถ้าเกิดว่ามีแรงเทขายแบบนี้ นะครับอาจจะไม่ผ่าน 48,000 เดี๋ยวยังไงต้องลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าแท่งนี้ปิด เนี่ยมันปิดแบบยืนได้นะก็อาจจะเปิดซื้อได้และ stop loss ก็อยู่ที่ 44,440 นะครับประมาณนี้เลยสำหรับ บิตคอยน์สำหรับใครมาดูที่ อ๋อหมดแล้วนะครับ <laughs> ขอโทษแบบเบอร์นะครับ สำหรับใครที่อยากจะเรียนการเทรดจากเพื่อนติดต่อเพื่อน ที่ท้ายคลิปนี้นะครับสำหรับนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ นะครับวันพรุ่งนี้วันพฤหัสสำหรับวันนี้สวัสดีครับ